สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็จะมาพบกับช่อง JJ Story นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโครงการมสามสามเรารักกัน สำหรับวันนี้นะครับ โครงการมสามสามเรารักกัน รัฐบาลก็จะโอนเงินเยียวยาเพิ่มให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์ในโครงการมสามสามเรารักกันให้อีกคนละ สองพัน บาท แบ่งจ่ายสองงวด งวดละ หนึ่งพัน บาท โดยรัฐบาลจะโอนเงินเยียวยาเข้าที่แอปเป๋าตังโอนเงินงวดแรกจำนวน หนึ่งพัน บาท ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และงวดต่อไปจำนวน หนึ่งพัน บาท ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา สองพัน บาท ตามขั้นตอนนี้ครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท มม้าสามสามเรารักกัน เป็นภาษาไทยนะครับ ดอท คอม แล้วเข้าไปคลิกที่ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ จากนั้นกรอกเลขที่บัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด สาม คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะ และระบบจะรายงานข้อมูลการรับสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจากโครงการมสามสามเรารักกัน รอบแรก จำนวน สี่พัน บาท แต่ยังใช้จ่ายเงินไม่หมด สามารถใช้เงินรวมกับยอดเงินที่โอนเข้ามาใหม่ได้ โดยสามารถนำไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่